แซนยืนยันแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือจริง ในรายการโหนกระแสวันนี้นะครับที่ชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยต่างรอคอยนะฮะให้เพื่อนๆของแตงโมเนี่ยมาออกในรายการโหนกระแสนะครับโดยในวันนี้นะครับคุณหนุ่มกรรชัยผู้ดำเนินรายการเนี่ยก็ได้มีการถามจี้นะฮะในหลายประเด็นเลยนะครับและก็มีประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือการจำลองเหตุการณ์นะครับระหว่างที่คุณแตงโมเนี่ยจะตกจากเรือนะครับโดยคุณหนุ่มกรรชัยนะครับให้คุณแซนเนี่ยสวมบทบาทเป็นคุณแตงโมนะครับแล้วตัวคุณหนุ่มกรรชัยเองเนี่ยจะสวมบทบาทเป็นคุณแซน โดยคุณหนุ่มกรรชัยนะฮะก็ได้ให้คุณแซนเนี่ยเล่าเรื่องนะครับว่าระหว่างเกิดเหตุเนี่ยเรื่องเป็นมายังไงนะครับโดยคุณแซนนะครับก็เล่าว่าคุณแตงโมเนี่ยเดินมาหาเธอนะครับที่นั่งอยู่ท้ายเรือโดยเธอเนี่ยหันหน้าออกไปทางท้ายเรือนะครับทางด้านของเครื่องเรือ แล้วคุณแตงโมเนี่ยก็บอกว่าขอกูฉี่แป๊บนึงนะฮะแล้วตัวคุณแตงโมก็นั่งลงไปเลยครับโดยที่ตนเนี่ยยังไม่ทันที่จะบอกให้หยุดเรือ หลังจากนั้นนะครับคุณแตงโมเนี่ยก็นั่งลงไปเลยซึ่งตอนที่คุณแตงโมนั่งลงนะครับคุณแซนเล่าว่าแตงโมเนี่ยใช้ทั้งสองมือเนี่ยจับเธอไว้แต่พอแตงโมนั่งลงไปแล้วเนี่ยเธอไม่ได้สังเกตนะครับว่าใช้กี่มือจับเพราะว่าเธอก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นะฮะ แต่พอรู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือตอนที่คุณแตงโมเนี่ยจะลุกขึ้น เธอได้ใช้มือดึงคุณแซนนะครับเพื่อพยุงตัวขึ้นนะฮะทำให้คุณแซนเนี่ยตกใจครับแล้วก็บอกคุณแตงโมไปว่าเฮ้ยกูขอตั้งหลักแป๊บนึงอย่าเพิ่งดึงนะครับ คุณแตงโมก็พยักหน้านะครับไม่ได้ตอบอะไรแล้วหลังจากนั้นนะฮะคุณแตงโมก็ดูเหมือนจะเสียหลักนะครับเธอก็เลยเซไปทางด้านซ้ายของตัวเธอนะครับแล้วก็ไปเกาะอยู่ตรงกาบเรือแล้วก็พลิกตกลงไปต่อหน้าคุณแซนครับโดยคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็ได้ถามกับคุณแซนว่าแล้วคุณคว้าเขาไว้ไหมนะฮะคุณแซนก็ตอบว่าคว้าไม่ถึงครับเพราะว่าตำแหน่งที่เธอนั่งอยู่นะครับอยู่สูงกว่าที่แตงโมเนี่ยตกลงไปนะฮะ ซึ่งคุณแซนนะครับก็ยืนยันกับคุณหนุ่มกรรชัยนะครับว่าแตงโมเนี่ยไปปัสสาวะที่ท้ายเรือจริงๆนะครับจากนั้นเนี่ยคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็ได้พาคุณแซนเนี่ยไปจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับผม ยังไงjarm.com นะครับก็ยังตามคดีนี้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้ามีเหตุการณ์อะไรอัปเดตนะครับก็จะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ